ก็เต็มไปหมดโยมนะ อนุโมทนาตอนนี้คณะสายบุญนะมากันรถตู้นะรถส่วนตัวด้วยรถทัวร์นะก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคุณโยมร่วมบุญสร้างห้องน้ำได้โยมนะ ก็เขียนชื่อด้วยนะคณะสายบุญทุกท่านหรือตัวแทนก็ได้คุณโยมนะในนามคณะ สายบุญก็ได้เนาะได้มาร่วมบุญนะพรุ่งนี้เขาจะมีพิธีพุทธาภิเษกใกล้จะประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮนะวันที่ยี่สิบแปดโยมเนาะจะมีขบวนจากชาไทย ซาไทยจื้อเชียงตุงนะจากจังหวัดสมุทรสงครามนะพร้อมด้วยคณะ ศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคนเนาะร่วมบุญในการสร้างห้องน้ำโยมเนาะสร้างห้องน้ำแล้วก็เป็นเจ้าภาพโรงทานวันที่ยี่สิบแปดจำนวน สี่พัน สี่ร้อย บาทนะก็ขอให้คณะคุณโยมทุกท่านได้ สี่พันสี่ร้อย ล้านคาถาปันนาให้เจริญสุขเจริญธรรมสาธุเป็นที่ระลึกด้วยโยมเนาะได้ร่วมสร้างห้องน้ำห้องสุขาถวายเป็นพุทธบูชาที่ลานจอดรถนะห้องน้ำหลังใหญ่ประมาณสามสิบกว่าห้องก็เป็นโอกาสดีนะโยมเนาะเขาแจกพอดีนะก็ได้มาแวะร่วมบุญสร้างห้องน้ำห้องสุขาที่ลานจอดรถนะโยมนะ วันนี้เขาจะ ไม่กี่วันเขาจะยกลาน
เปิดวันศุกร์นะคะ
จากเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน มานมัสการพระเจดีย์ในช่วงบ่าย ตั้งแต่เช้านะโยมก็เดินทางออกกันเยอะลานจอดรถก็ มีรถคุณโยมจอดตั้ง
ค่ะเวียนก่อนนะคะจะเวียน
คะ
หนูจะเวียนไหม
อ๋อต้องเวียนก่อนใช่ไหมคะ
มันอยู่ที่เราค่ะเราจะเวียนก็สามรอบถ้าไม่เวียนหนูก็ไหว้เลย
ปกติต้องเวียนไหมคะ
แล้วแต่เราค่ะ ที่เราเนาะ อธิษฐาน อธิษฐาน
ค่ะแล้วอันนี้
ค่ะทานไหนก็ได้ค่ะ
รับยังไงคะ ทานไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นเครื่องบูชาพระธาตุเนาะก่อนจะวางนะคะอธิษฐานเวียนดูเวียนดู
ได้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำ อิตาเลียนโซดานะคะ ก็จะมีสตรอเบอรี่ลิ้นจี่แล้วก็กีวีนะคะ เป็นโซดาหมดเลยค่ะ แก้วสวยงามมากๆเลย แม็กกินเป็นน้ำกีวีโซดาจ้า อืม ต้องคนไหม ต้องคนก่อนเนาะ ข้างข้างหน้าเขาใส่ใบอะไรอะสะระแหน่ด้วยเหรอ
แมงลัก แมงลัก
ใบสะระแหน่มั้ง
ตอนไหน
ใบสะระแหน่อืม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เป็นไงมั่ง
อืมก็
ฮะ
สดชื่น สดชื่นมากเลย
เป็น appetizer เนาะ ก่อนที่จะกินอาหารหลักนะ
แบบว่าให้ลิ้นรับรส
อืม อืม สดชื่น เปรี้ยว หวาน หอมลิ้นจี่ สดชื่นดีจังเลย อื้อหือเปิดตุ่มรับรสได้สุดยอดเลย กินแล้วก็แบบหิวอาหารเลยของแม่เป็นไงคะ
จ้าเลย
ซ่าเนาะเพราะว่าเขาใส่โซดามา แล้วลิ้นจี่เป็นไงบ้างคะแม่
สดชื่น
เอ้ยสตรอเบอรี่ <laughs> กับข้าวมาแล้ว โอ้น่ากินมากทุกคน ก็จะมีส้มตำผัดผักรวมนะคะข้าวผัดกุ้งนี่เซตแรกมาละ <laughs> นะคะ
ขนมจีน
นี่
จิ้มปากของแม่เลย
ของแม่ค่ะ
เดี๋ยวน้องเอาลาบมาให้นะ
นี่ค่ะ เซตหนึ่งมาแล้วจ้าน่ากินมาก <laughs> ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมาคึกคืนแล้วนะคะ <laughs> เป็นไงชอบไหมแบ็คเธอ อืมทำหน้าทำตาเลย
ไม่ชอบหรอกเมียบ่น
<laughs> ดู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 อ่าอ่าไปแล้วไปแล้ว เนี่ยกลับคืนสู่ธรรมชาติเหรอคะเธอ ข้าวมาแล้ว อันนี้ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วครับ
อืม ลาบทอดน่ากินจังเลยหมูสามชั้นก็น่ากินลาบหมูก็น่ากินสรุปน่ากินทุกอย่างเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ อืม
เธอเก่ง ไม้เรียวในมือสั่นเลยเนี่ย รู้ไหม อาหารก็มาแล้ว ครบแล้วนะครับ
จริง
ที่เราสั่งก็จะมี ลาบหมู ลาบทอด สามชั้น
ทอดน้ำปลาร้า ผัดผักรวมแล้วก็ส้มตำปลาร้านะคะของแม่ก็จะกินกับขนมจีนค่ะส่วนแม่ก็จะกินเป็น
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งของโมข้าวสวยสองนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะโอเคค่ะ
อืม
อืม หอมดี แม่สั่งส้มตำปูปลาร้าไปเลยเอ้ยสั่งส้มตำปูไทยไปเลยสั่งเพิ่มมา
หวาน อืม
สั่งเพิ่มมา
ลาบทอด
แต่โมจะกินผัดผักก่อนค่ะ
อืม ไม่ใช่ลาบทอดหรอ
ลาบหมูเป็นไงบ้าง
อืม อร่อย
พอได้อยู่เนาะ
ไม่หวาน
ไม่หวานเดี๋ยวโมกินผัดผักค่ะ อืม
อุ๊ย
ผัดผักอร่อยเลยแม่ อืม อันนี้รสชาติบ้านๆเลยค่ะ เหมือนที่บ้านเราทำเลยอ่ะ อืม
หอมเลยครับ
เอาปูไทยเพิ่มจานหนึ่งค่ะ
ผู้ไทยนะครับ
เอาพริกกี่เม็ดแม่ เอาหวานเปรี้ยวค่ะ
หวานเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
ปกติครับ
แล้วก็เดี๋ยวกินเป็นลาบหมูนะคะ ลาบหมูเป็นไงบ้างแม็กเมื่อกี้นี้ ใช้ได้ใช่ไหม
อืม ใช้ได้ไม่หวานอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลอ่ะ
ดีนะคะ กับข้าวที่ไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ ทำให้แบบเราไม่เลี่ยนทานได้เยอะอะค่ะ บ้านโมไม่ค่อย ไม่กินอ่ะ ไม่กินเมนูที่แบบว่าใส่หวาน แต่ถ้าเป็นแกงเขียวหวานนะหวานได้นะคะ อืม อร่อยมาก
ลาบทอดก็อร่อย
เปรี้ยวเค็มเผ็ดอร่อย อืม ลอง จัดจ้านเลยค่ะ คือแบบว่า ได้รสของลาบหมูแท้ๆเลยแบบ เหมือนคนอีสานทำให้กินเลยอ่ะ คืออร่อยนะคะ นี่
ลาบหมูเหนือกับลาบหมูอีสานคนละอย่างนะ
อืม เหรอ อืม ลาบทอดก็อร่อยค่ะ
หอมเนอะลาบทอดอ่ะ
อืม มี texture ของความกรุบกรอบนะคะ แต่ยังให้ความเปรี้ยวเผ็ดเค็มของลาบเหมือนเดิมเลย เออ กินลาบทอดคล้ายๆทอดมันปลาเหมือนกันนะคะ แต่เป็นทอดมันหมูอะไรอย่างเงี้ย แม็กข้าวผัดกุ้งเป็นไงบ้าง
อร่อยเลย
ใช่ไหม อืม
ถือว่าผ่านโอเค
อืม ชิมเมนูแนะนำเลย อะไรนะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาร้า เดี๋ยวชิมกันเลยค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวกินพร้อมกันเลยนะแม็กเนาะ อืม อืม
ก็มันเค็ม
อืม เค็มนิดๆ หอมๆนะคะ เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะ แต่เราไม่ได้จิ้มไง
แต่มีกลิ่นปลาร้าอ่อนๆอ่ะ
อืมอืม
ไม่แรงมาก
อืม นี่เดี๋ยวโมขอลองจิ้ม น้ำจิ้ม เหมือนน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ที่เขาให้มาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คือทุกเมนูเนี่ยทานกับข้าว ทานกับข้าวแบบข้าวสวยอะกำลังพอดีเลยค่ะ อืม ใช้ได้เลย น้ำจิ้มเขาใช้ได้เลยค่ะ เผ็ดๆเค็มๆหวานๆ หอมๆ จะบอกว่าผัดผักก็อร่อยนะคะ มีความหอมที่เขาผัดมานะคะ
อากาศดี
อากาศดีใช้ได้เลย
อาหารก็ อร่อย รสดีอ่ะ
ก็คือ ผัดผักของเขาเนี่ยก็จะมีพวกอ่า อะไรวะ กะหล่ำดอก แล้วก็มีเหมือนคะน้าเนาะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ข้าวโพดอ่อน ผักกาดขาว แครอท แครอท
ผักผัดรวมมิตร
อืม ใช้ได้เลย ในเมนูนี้นะโมชอบลาบมากที่สุดค่ะ มีความแซ่บจัดจ้านนะคะ ตามฉบับเลยแบบนี่เลยที่โมชอบอะ มานี่ต้องสั่งเลยนะคะ ลาบหมูอร่อย
ครับ ก็ คลิปนี้ก็ดูคุณโมกินพอสมควรแล้ว เราก็ขอตัว ทานกับข้าวก่อนนะครับ แล้วก็คลิปหน้าถ้าอยากให้ไปที่ไหนก็ เม้นแล้วก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ ช่องแม็กกี้เอ <laughs>
ช่อง Maxmo Family ค่ะ
แล้วพบ
ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ เขาอาจจะพูดแบบว่าติดๆขัดๆ เพราะว่าเขาแบบว่าไม่เคยออกหน้ากล้อง
ไม่ใช่คนไทย
อ้าว ไม่ใช่คนไทยเหรอ เป็นคนอะไร
อืม ไม่รู้
<laughs>
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย